มาดูโครงผนังกันชัดๆเลยนะครับ ตัว U คือตัว ตัวล่างนะครับ ตัว C คือตัวตั้ง ตัว C นี่คือตัว C นี่มีขอบเพื่อให้แข็งๆนะเพื่อให้โครงแข็งนะครับ แต่ตัว U นี่ไม่มีขอบเพื่อจะเอาโครงตัว C เสียบเข้าไปลงในตัว U ได้ง่าย ๆนะครับ ถ้ามันมีขอบแล้วมันจะเสียบเข้ากันไม่ได้นะครับ ทีซอย จะไม่มีขอบนะครับ เหมือนตัว U เลยทีซอย ทีซอยนี่มาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นหัวบากให้เราแบบนี้เลย ไม่มีไม่มีขอบเพื่อมาใส่ซอยไว้ ไว้ดึงตัว C ไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ยิง ตัวนี้ตัวเป็นตัวตั้งติดผนังนะครับ คือตัว U จะใช้ตัวนี้จะใช้เป็นตัว U ก็ได้ตัว C ก็ได้นะครับ ตัวตัวที่วางติดผนังแบบนี้นะครับ แต่ของผมใช้เป็นตัว C ไอ้ผมใช้เป็นตัว U นะครับ เพื่อจะได้ตัวนี้เข้าได้ง่าย ๆ แต่ถ้าถ้าจะใช้ตัว C ก็ได้ไม่ไม่ติดนะครับ ไอ้ตัวนี้คือตัว C คือตัว C คือวางไว้ตรง วางไว้เป็นตัวเมนเลยนะครับ วางหกสิบหกสิบหกสิบแล้วก็ใส่ซอยไป ช่างแมทจะวางให้ดูนะครับ ว่าไงครับ ช่างแมทวันนี้ห้อง
ขนมหวานขนมหวาน
ห้องเล็กมากเขาบอกขนมหวาน อีกสักพักก็จะกลับแล้วครับ แต่ตอนนี้ร้อนมากครับ อันนี้จะเป็นผนังเบิ้ล ถ้าตัวนี้ใส่ฉนวนกันเสียงก็จะใส่ ใส่ได้สบายนะครับ ตามล็อกล็อกกันเสียงได้เยอะครับ ลองไปทำดูนะครับ จะรู้จักตัว C ตัว U ว่ามันใช้ใช้งานยังไง ลองลองไปดูทำตามนะครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ มาเดินไฟได้เลย ฝั่งนี้ก็จะดูหนาๆหน่อยนะครับ เพราะเราใส่ระยะ สามสิบ เซน ซอยระยะ สามสิบ เพนเพราะเป็นภายนอกใช้แผ่นการ์ดล็อก X ยิงเลยนะครับ ภายนอกก็จะดูหนาๆหน่อยเพราะเราใส่ซอยระยะ สามสิบ เซน ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูแข็งแรงครับ ไม่โยกเลยครับ แน่นตึ๊บ แน่นตึ๊บ ไม่โยกเลย ขนาดไม่มีตัวบนรับนะครับ แน่นไหมฮะ แข็งแรงมากครับ แจ๋วเลยครับ